สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เอาวันนี้วันที่สิบสี่ พฤศจิกา จำเดือนได้แล้ว คลิปก่อนๆผมมีแต่บอกตุลาเลยนะ โอ้ลืมแบบลืมสนิทเลย อันนี้ก็ย้ายมาลงนะครับของน้องชายนะ พอดีเบิกตังค์ก็ไปซ่อมรถนะครับแล้วก็ เขาก็นัดวันไว้นะวันนี้ก็มาเกี่ยวให้แล้ว มาสองคันเลยยี่สิบไร่ครับ เจ้านี้ก็ไกลจากบ้านหน่อยนะครับสามสิบโล อันนี้มาเก็บไอ้หลังบ้านให้เขาก่อนนะครับเดี๋ยวก็ไป ลงไอ้ยี่สิบไร่ ต้องตัดต้นมะพร้าวทิ้งไป ได้ไหม ปากใจครับฝั่งโน้นก็ต้นมะม่วงนะ ฝั่งโน้นก็มะม่วงฝั่งนี้ก็มะพร้าว เข้าได้ไหมเนี่ย
โดนมาเจ็บกับโต๊ะ
อยากเข้าไปแล้ว แกยกท่อส่งข้าวขึ้น จะได้ไหมเนี่ย ข้างบนก็พอข้างบน จะโดนหม้อน้ำไหมลูกพี่ อันนี้นะนางานยี่สิบไร่ครับ โอ้โหหนักหนาสาหัสเหมือนกัน นาแบบรถใหญ่ไม่เคยลงนะ มีแต่จะจมเลยครับ ตอนนี้พี่จ๊ะก็จมไปแล้ว เกี่ยวได้คนละอุ้มนะ วันนี้ผมขึ้นเจ้าสีทองเองนะเพราะว่า ดินมัน ดินมันหล่ม ก็เลยไม่ให้กนบขึ้นนะ พี่จ้ามาถ่ายข้าวเสร็จวิ่งกลับไปก็นู่นครับ ติดลมแล้ว เดี๋ยวเรากำลังหาสลิงหาอะไรไปกู้นะ ไป ไปดึงจัมโบ้รอบที่สาม อ๋อสีทอง มันเป็นดินทรายครับโดนน้ำ ไปตรงไหนก็จะมีแต่จมแล้วเนี่ยคันหน้าผมต้องขึ้นแบบใหม่ตลอดเลยนะ ซ้ำที่เดิมไม่ได้ครับ เอ๊ดินมีแต่เป็นอย่างนี้เลยครับ ซ้ำเกินสองรอบไม่ได้นะมันจะ พรึบไปเลย นี่ผมก็ต้องขึ้นไอ้ทางใหม่ โอ้ดูอ่ะ อันนี้ก็จมนะเนี่ยเนี่ยรอยเนี่ย เห็นไหมมันลึก นาที่พี่จ๊ะจมผมก็เป็นคนเกี่ยวนะ นาสุดท้ายของแถวนี้พอดีนะ แล้วพี่จ๊ะก็วิ่งไป จะไปขึ้นแถวใหม่ แต่แกก็ไปนาสุดท้ายนั่นแหละ ดูหน้าเลยนะโอ้ขับยังไงให้แต่จมเนี่ย สามรอบแล้วนะเนี่ย นานี่แหละผมเป็นคนเกี่ยวนะถอยเสียบถอยเสียบเอาพี่จ้าก็ไปถ่ายข้าวอุ้มเสร็จนะครับแล้วแกก็วิ่งรถเปล่า น่าจะไปเสียบเข้านาโน้น ทีแรกผมวางแผนแล้วนาโน้นมันต้องขึ้นไปนาโน้นก่อน แล้วก็ไปลงมาจากโน้น เพราะว่าตรงนี้ผมเดินรอบหนึ่งแล้วมันจะจมนะ ผมก็เลยเกี่ยวนานี้เสร็จผมก็เนี่ยไล่ก็ไปคืนนะ คิดว่าพี่จ้าจะเจาะมาจากทางโน้น แต่แกก็มาทางนี้ครับเจอเลยนะ นะไม่ว่ากันนะครับ ถือว่าจมไม่เยอะครับ แกถอยแล้วจะขึ้นแล้วแต่ว่าหมดแรงก่อน ไอ สายพานมัน มันร้องนะครับ สายพานท้ายเครื่อง มันหมดแรงก่อนแกให้ซื้อให้แกใหม่แล้ว อันนี้มันจมไม่เยอะนะเดี๋ยวผมจะลองลากถอยหลังดูครับ ถ้าจมหนักๆก็มีแต่เอาหลังดึงนะครับ นี่ตูดมันลอยแล้ว น่าจะไม่ไม่ยาก เดี๋ยวลองดูครับ โอ้ แรงมาก มาเรียบร้อยครับไม่ถึงนาที โอ้งานแค่นี้สีทองเอาอยู่ครับ ขนาดจมลึกกว่านี้ยังดึงขึ้นมาแล้ว เรียบร้อยครับหน้างานยี่สิบไร่ เสร็จไปอย่างทุลักทุเล
ช่วยน้ำแข็งแข็งจากเข้าหน่อย
ตอนนี้ก็เกือบบ่ายสามแล้วครับเดี๋ยว ขอกินข้าวก่อนนะ
เน่เน่มามามา อือฮะ ខ្ញុំ យកទេដល់ បាយនោះតែខ្ញុំយកចាក់ទៅ អត់កូនល្ង
อยู่เสร็จพร้อมกันครับ เดี๋ยวอีก คันมีปัญหาก็
ខ្ញុំទៅ នោះនឹងដប់ហើយត្រអានោះទូអានោះនោះនោះ
พาไปจ้ามามุดป่าอ้อยครับโอ้โห แถวนี้มีต้อยเลยนะ นี่เจ้าจัมโบ้ได้มาลงสิบไร่ก่อนนะครับก่อนที่จะไปสามสิบไร่นะ เสร็จจากยี่สิบไร่เจ้าจัมโบ้ก็ได้มาลงเจ้าสิบไร่ก่อนนะครับ พอดีเขามาขอลัดคิวนะ คนที่บ้านนะแต่ว่ามาทำนาอยู่นี่ครับ ก็เลยมาเกี่ยวให้นะ แกบอกว่าสิบไร่ เดี๋ยวไปรับเจ้าสีทองอีกคันหนึ่งครับ สีทองก็ไม่ได้มาที่นี่นะจะไปลงอีกเจ้าหนึ่งครับสามสิบไร่เลย ให้พี่จ๊ะพาจัมโบ้มาเกี่ยวสิบไร่ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปสมทบสีทองนะ ไหนอะ นี่ครับพี่จ๊ะเกี่ยวอยู่ข้างป่าอ้อยนะ วิ่งเอาวิ่งเอาเลย ข้าวไม่สวยครับมีแต่หญ้านะ ข้าวบางๆเอง วิ่งแป๊บเดียวครับเกือบจะเสร็จแล้ว ผมก็เอาเทเลอร์มารอแล้วนะ เสร็จตอนนี้ก็จะย้ายไป ลงกับเจ้าสีทองนะสามสิบไร่ ตกสามสิบไร่โอ้โหข้าวแบบล้มทั้งหมดเลยนะ วันนี้จะเสร็จไหมเนี่ยตอนนี้ก็เย็นแล้วครับ ตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นแล้วนะครับ